ขอให้ดอกเบี้ยลงอ่ะดีสุด ขอให้ดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยแย่สุดทีนี้ตลาดก็เลย price in ว่าถ้าดอกเบี้ยลงได้ตั้ง สาม ครั้งถึง หก ครั้งเนี่ยทุกอย่างน่าจะดีราบรื่นไปหมดเลย แล้วก็ไม่ไม่ได้นึกถึงเผื่อใจเรื่องอื่นไว้นะครับ ในช่องแคบไต้หวันเนี่ยก็มีการกระทบกระทั่งกันไม่มากก็น้อย แล้วก็ในทะเลจีนเนี่ยก็ปัญหากับฟิลิปปินส์ก็มีอะไรอย่างเงี้ยนั้นสิ่งพวกนี้มันเป็นอะไรที่ต้องเผื่อใจไว้ อย่างเช่นเรื่องฮามาสกับอิสราเอลเราก็ไม่ได้นึกว่าจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น geopolitical risk พวกนี้เป็นสิ่งที่จะกระทบตลาดได้ นักวิเคราะห์เนี่ยดูเหมือนกับมองว่าทุกอย่างจะต้อง perfect เลยนะปีหน้าหมายความว่าทุกคนทำใจแล้วว่าปีหน้าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยจะ soft landing ธนาคารกลางสหรัฐเขาออก dot plot มาว่าเขาจะลดดอกเบี้ยสัก สาม ครั้ง ใช่ไหมครับ จากปัจจุบันที่ ห้าจุดสองห้า
ค่ะ
ถึง ห้าจุดห้า แต่ตลาดเนี่ยบอกว่า หก ครั้งคราวนี้ถ้าถ้าถ้าธนาคารกลางสหรัฐลดดอกเบี้ยตั้ง หก ครั้ง ครั้งละ ยี่สิบห้า basis point เนี่ยตามที่ตลาดล่วงหน้าคาดการณ์เนี่ยอย่างนั้นมันลงเยอะขนาดนั้นลดลงเพราะเศรษฐกิจเข้าภาวะถดถอยหรือเปล่า ซึ่งถ้ายุโรปกับอเมริกาเองมีแต่แนวโน้มเศรษฐกิจจะโตช้าลงในปีหน้าเนี่ยต้องทำใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเพราะเศรษฐกิจอเมริกากับยุโรปรวมกันเนี่ยมันก็ประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี โลกไปแล้ว นักวิเคราะห์เนี่ยวิเคราะห์ดูเหมือนกับมองว่าทุกอย่างจะต้อง perfect เลยนะปีหน้าหมายความว่า ทุกคนทำใจแล้วว่าปีหน้าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยจะ soft landing นะครับซึ่งซึ่งต้องยอมรับว่า soft landing นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย soft landing น่าจะคล้ายๆกับยูนิคอร์นนะหายากครับ
ดังนั้นคือถ้าก้าวเข้าสู่ปีหน้านะคะ สิ่งที่ถูกคาดหมายนะคะว่าจะเป็นปีที่เศรษฐกิจสหรัฐจะ soft landing นโยบายการเงินจะกลับมาเป็นขาลงนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ย เอ่อ ดอกเบี้ยจะเป็นขาลงนะคะ ผ่อนคลายมากขึ้น เงินเฟ้อก็จะลงด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่ เอ่อ อาจารย์มองว่าโลกสวยไปสักหน่อยหรือเปล่าคะ
กลัวว่าอย่างนั้นนะครับ คืออย่างนี้ ธนาคารกลางสหรัฐเขาออก dot plot มาว่าเขาจะลดดอกเบี้ยสัก สาม ครั้ง ใช่ไหมครับ จากปัจจุบันที่ ห้าจุดสองห้า
ค่ะ
ถึง ห้าจุดห้า แต่ตลาดเนี่ยบอกว่า หก ครั้ง คราวนี้ถ้าถ้าถ้าธนาคารกลางสหรัฐลดดอกเบี้ยตั้ง หก ครั้ง ครั้งละ ยี่สิบห้า basis point เนี่ย ตามที่มีตลาดตลาดล่วงหน้าคาดการณ์เนี่ย อย่างนั้นมันลงเยอะขนาดนั้นลดลงเพราะเศรษฐกิจเข้าภาวะถดถอยหรือเปล่านึกออกไหมครับ ฉะนั้นถ้าเป็นไปตามที่ตลาดคาดแล้วยังนึกว่า soft landing เนี่ยก็ก็แปลก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็หุ้นก็ปรับขึ้นมาเยอะมาก price in เขาเขาใช้คำนี้ price in perfection นะครับ ก็คือตลาดเนี่ยคาดการณ์ในแง่บวกว่ายกตัวอย่างเร็วๆนะครับ ที่อเมริกาเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่า earnings จะโตสักประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีหน้า ทั้งทั้งที่ จี ดี พี อเมริกาเนี่ยปีหน้าเนี่ยน่าจะโตได้สักแค่เปอร์เซ็นต์กว่าๆเทียบกับปีนี้โต สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วปีนี้เนี่ย earnings growth ของของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นี่ flat นะแทบไม่ขึ้นนะ ก็นึกไม่ออกว่าเออทำไมถึงไปถึงขนาดนั้นได้แต่ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเวลาดอกเบี้ยลงทุกคนคิดว่าดอกเบี้ยลงเนี่ยทุกอย่างจะดีหมดเลยนะครับขอให้ดอกเบี้ยลงอ่ะ ดีสุดขอให้ดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยแย่สุดนะครับทีนี้ตลาดก็เลย price in ว่าถ้าดอกเบี้ยลงได้ตั้งสามครั้งถึงหกครั้งเนี่ยทุกอย่างน่าจะดีราบรื่นไปหมดเลยแล้วก็ไม่ไม่ได้นึกถึง เผื่อใจเรื่องอื่นไว้นะครับ
ค่ะ แล้วเรื่องที่ต้องเผื่อใจที่อาจจะทำให้ดอกเบี้ยไม่สามารถที่จะลงได้นะคะ ตามที่ตลาดคาดไว้ ซึ่งก็ค่อนข้าง aggressive นะคะ คือประมาณ หก ครั้ง อย่างที่อาจารย์อัปเดตนะคะ มัน มันจะมาจากเงื่อนไขอะไรคะ คือถ้าเราดูเงินเฟ้อก็ค่อยๆลงมาต่อเนื่องจริงๆอะค่ะอาจารย์
นั่นน่ะสิครับเพราะว่าแล้วธนาคารกลางสหรัฐเองเขาบอกเขาจะลงแค่สักสามครั้งเท่านั้นแต่ว่าไม่ว่ากันคือขอให้ดอกเบี้ยเป็นขาลงผมคิดว่าตลาดเนี่ยคงพอใจไม่ว่าจะสามหรือสี่หรือหกครั้งนะครับ ตราบใดที่เศรษฐกิจอเมริกาไม่ได้อยู่ๆกระแทกลงไปแรงๆไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่ไม่ได้คาดคิด นะครับแต่แต่เนี่ยเราไม่ได้เผื่อใจไว้เลยอย่างเช่นปีนี้มีใครเผื่อใจเรื่องฮามาสกับอิสราเอลบ้างไม่มีเลย ใช่ไหมครับแล้วมันก็เกิดขึ้นมาคราวนี้ปีหน้าเนี่ยมันจะมีเรื่องของการเลือกตั้งไม่น้อยเลยนะครับอันแรกเลือกตั้งอันแรกนี่ก็คือเลือกตั้งที่ไต้หวัน นะครับวันที่สิบสามมกราคมแล้วเราก็รู้ว่าเรื่องไต้หวันเนี่ยเป็นเรื่องที่เอ่อเป็นจุดเอ่อจุดที่มีความสลับซับซ้อนแล้วก็มีความเอ่อ เปราะบางสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับจีนอย่างมากแล้วก็ดูดูแล้วเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าผลการเลือกตั้งอาจจะไม่เป็นไปที่พอใจของจีนเพราะว่าพรรค ดี พี พี เนี่ยดีไม่ดีน่าจะชนะเพราะว่าพรรคฝ่ายค้านสองพรรคคือก๊กมินตั๋งกับ Taiwan People's Party เนี่ยเขาแตกกันแทนที่เขาจะรวมตัวกันได้เพราะฉะนั้น ทางฝ่ายพรรคที่เขาเอ็นเอียงข้างอเมริกาเนี่ยอาจจะชนะเลือกตั้งใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่อาจจะเกิดความไม่พอใจหรือเปล่าเพราะว่าในในในภูมิภาคในช่องแคบไต้หวันเนี่ยก็มีการกระทบกระทั่งกันไม่มากก็น้อยแล้วก็ในใน ทะเลจีนเนี่ยก็ปัญหากับฟิลิปปินส์ก็มีอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นสิ่งพวกนี้มันเป็นอะไรที่ต้องเผื่อใจไว้เพราะว่าอย่างเช่นเรื่องฮามาสกับอิสราเอลเราก็ไม่ได้นึกว่าจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้น เรื่องยูเครนก็ยังไม่จบเรื่องฮามาสกับอิสราเอลปีหน้าก็คงยังไม่จบอีก นะครับเพราะฉะนั้น geopolitical risk พวกนี้เป็นสิ่งที่จะกระทบตลาดได้ อีกอันหนึ่งก็คืออย่าลืมต้องไปทำใจเรื่องของการเลือกตั้งของอเมริกาด้วย ใช่ไหมครับระหว่างทางเนี่ยจะมี political noise เยอะแยะเลยระหว่างทางเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมดูล่าสุดเนี่ยนะครับทรัมป์เนี่ยนำโด่งเลยสำหรับการเป็นผู้แทนของพรรครีพับลิกันในการจะชิงตำแหน่งประธานาธิบดีที่จะเลือกตั้งกันเดือนพฤศจิกายนนี้หน้านะครับแล้วก็นำลิ่วเลยแบบทรัมป์เนี่ย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เดซานติสนี่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฮลี่แค่ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ณวันนี้ณวันนี้โพลเนี่ยบอกว่าทรัมป์กับไบเดนนี่สูสีนะสูสีเลยนะบางหลายอันบอกว่าทรัมป์ชนะด้วยซ้ำไปประมาณทรัมป์ชนะสามสิบแปดไบเดนเอ่อสามสิบหกอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ก็สูสีทรัมป์สี่สิบสามไบเดนสี่สิบสองเป็นต้นอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดทรัมป์กลับขึ้นมาในทุกอย่างมันพลิกผันได้มากเลยดังนั้นปีหน้าเนี่ยนะครับครึ่งแรกของปีเรื่องลดดอกเบี้ยจะผิดตลาดจะผิดหวังหรือเปล่าธนาคารกลางสหรัฐจะลดจริงหรือเปล่าเรื่องครึ่งหลังของปีเลือกตั้งของอเมริกาจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ครับ
ค่ะ ถ้าเลือกตั้งของอเมริกาอาจารย์พอจะฉายภาพได้ไหมคะ คือถ้าเป็นทรัมป์มาที่บอกว่าทุกอย่างจะเปลี่ยน แล้วมิติที่มันกระทบกับเศรษฐกิจกระทบกับภาคของการเงินการลงทุนนะคะ มันจะเป็นยังไงอะคะ
โอ้ไม่มีใครรู้อะไรเลยจำได้ไหมครับทรัมป์บอกเขาอยากจะถอนตัวจากนาโต้อะไรเงี้ยจำได้ไหมใช่ไหมครับแล้วเขาก็
ค่ะ
เขาก็เหมือนกับว่ากับจีนเนี่ยนโยบายเขาก็จะแปลกๆคือเขาจะขึ้นภาษีเพื่อให้จีนซื้อของแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปจากนโยบายปัจจุบันอย่างหลายๆอย่างเลยนโยบายของเขาเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ให้มีคนคนจากต่างประเทศจากจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาเนี่ยก็เป็นนโยบายที่ค่อนข้างจะแข็งกร้าวมากเพราะถ้าทำอย่างนั้นพับเดี๋ยวแรงแรงงานที่อเมริกาก็จะขาดแคลนเป็นต้นนั้นมันจะมีอะไรเยอะแยะมากคือผมคิดว่าหลายคนเนี่ยไม่กล้าคิดนะครับไม่กล้าคิดว่าทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งอะไรจะเกิดขึ้นตอนนี้อย่างดูดูข่าวสิตอนนี้ทรัมป์ก็โวยวายโวยวายช่วงคริสต์มาสก็โวยวายมากเลยว่าตัวเองถูกกลั่นแกล้งต่างๆนานาพูดถึงขนาดว่าอยากจะไปเป็นเผด็จการสักวันหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยมันแปลกๆมากนะครับเป็นคนที่ผมคิดว่าคาดการณ์ได้ยากฉะนั้นตลาดก็คงจะหวั่นไหวมากเลยช่วงใกล้ๆเลือกตั้งถ้าเผื่อทรัมป์สูสีสูสีกับโจไบเดนนะครับในในในการดูโพลต่างๆ
ค่ะ ก็คือเป็นคนที่มาพร้อมกับความไม่แน่นอนที่สูงมากนะคะ <laughs> สำหรับคุณคุณทรัมป์นอกจากการเมืองที่อเมริกานะคะเมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงไต้หวันนะคะ ประเทศในฝั่งยุโรปก็มีเลือกตั้งเหมือนกันนะคะ อังกฤษเลือกตั้งมีผล
ใช่
หรือว่ามีน้ำหนักกับประเด็นเรื่องของเชิงภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็เศรษฐกิจในยุโรปไหมคะอาจารย์
ก็เป็นไปได้เพราะว่าไม่แน่ใจว่าพรรคคอนเซอร์เวทีฟเนี่ยจะยังจะชนะการเลือกตั้งได้อยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าพรรคคอนเซอร์เวทีฟเขาก็จะเข้าข้างเขาจะค่อนข้างที่จะมีความแข็งขันด้านของนโยบายต่างประเทศนโยบายการสนับสนุนยูเครนอะไรต่างๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นด้วยก็ได้ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า ในยุโรปโดยรวมเนี่ยภาพของเศรษฐกิจ ไม่ค่อยดีนะครับที่ยูโรเอเรียเนี่ย ปีหน้าดีไม่ดี จี ดี พี โตได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวแล้วตอนนี้ภาพเศรษฐกิจค่อนข้างจะไม่ดีดีไม่ดีกำลังกำลังจะอยู่ในระดับที่ จี ดี พี เกือบจะไม่ขยายตัวหรือหดตัวเล็กน้อยครับ
ขออภัยค่ะเชิญค่ะอาจารย์ค่ะเรื่องการเลือกตั้งอังกฤษค่ะเชิญค่ะ
ครับการเลือกตั้งอังกฤษเนี่ยก็ต้องบอกว่า ไม่แน่ใจนะครับว่าพรรคคอนเซอร์เวทีฟเขาจะชนะเลือกตั้งได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าภาพเศรษฐกิจของอังกฤษก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นและถ้าเกิดพรรคคอนเซอร์เวทีฟไม่ชนะ <coughs> ก็จะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย ต่างประเทศได้โดยเฉพาะนโยบายที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของยูเครนเป็นต้นนะครับแต่ที่สำคัญคือในยุโรปโดยรวมเนี่ย จี ดี พี ตอนนี้ค่อนข้างจะโตช้ามากหรืออาจจะเริ่มถดถอยแล้วด้วยซ้ำแล้วปีหน้าเอง จี ดี พี ของยุโรปเนี่ยอาจจะโตได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนิดๆเท่านั้นเองนะครับ ก็คือไม่ได้ดีขึ้นจากปีนี้หรือดีขึ้นจากปีนี้เพียงเล็กน้อยครับ
ค่ะยุโรปเนี่ยมีความน่ากังวลใจว่าจะ recession ชัดเจนกว่าอเมริกาอีกหรือเปล่าคะอาจารย์
ตัวเลขแย่กว่าอเมริกาเยอะนะครับเห็นชัดเจนว่าตัวเลขแย่กว่าอเมริกาเยอะอย่างที่บอกตอนนี้ดีไม่ดีเข้าเข้าอยู่ภาวะ recession แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับซึ่งซึ่งถ้ายุโรปกับอเมริกาเองมีแต่แนวโน้มเศรษฐกิจจะโตช้าลงในปีหน้าเนี่ยต้องทำใจเหมือนกันนะเพราะว่าเพราะเศรษฐกิจอเมริกากับยุโรปบวกกันเนี่ยมันก็ประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลกไปแล้ว นะครับ
ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เป็นเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่นะคะอย่างจีนเนี่ยปีนี้เราก็หวังกับเขามากนะคะว่าจีนเปิดประเทศหลังโควิดแล้วนะคะทุกอย่างจะกลับมาดีปรากฏว่าภาพก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะก็อาจจะโฟกัสการเติบโตในประเทศแล้วก็มีปัจจัยเฉพาะตัวหลายอย่างเลยนะคะที่ยังคงต้องจัดการยังคงเป็นวิกฤตที่ดูเหมือนไม่จบไม่สิ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะจีนปีหน้าจะกลับมาดีจะกลับมาฟื้นตัวได้จะเป็นความหวังของโลกได้ไหมคะอาจารย์
คือจีนฟื้นตัวอยู่นะครับแต่ว่าการฟื้นตัวเนี่ยเขาฟื้นตัวแบบชะลอตัวลงใช่ไหมครับอย่างทุกคนคาดกันว่าปีนี้ จี ดี พี จีนคงจะโตสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าเนี่ยพูดกันถึง สี่เปอร์เซ็นต์ บวกบวก สี่เปอร์เซ็นต์ บวกบวกนิดหน่อย นะครับถ้าถาม Moody's บอกไม่เอาอ่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้วนๆเลย Moody's เขา downgrade outlook ของเอ่อของรัฐบาลของรัฐบาลของ sovereign ของจีนโดยรวมแต่ว่าเขาท่าทางเขาจะ downgrade พวก local government รัฐบาลท้องถิ่นประมาณ ยี่สิบ กว่าแห่งเป็นไปได้แล้วว่าจะถูก downgrade rating จริงๆ รวมทั้งธนาคารสัก สองสาม แห่งด้วย อันนี้มันสะท้อนที่คุณกีตาร์ว่าในเรื่องเกี่ยวกับ ผลกระทบของภาคอสังหาริมทรัพย์ ที่ที่มีปัญหาต่อเนื่องแล้วกระทบต่อรัฐบาลท้องถิ่นแล้วก็ยังมีผลกระทบโดยรวมเกี่ยวกับความมั่นใจของพวกการลงทุนในประเทศจีนเพราะว่ารัฐบาลจีนเขาก็เริ่ม เข้มงวดกับการกำกับ เศรษฐกิจในหลายๆมิติใช่ไหมข่าวล่าสุดอย่างเช่นเรื่องของ ควบคุมเรื่อง gaming ก็กระทบกับ กับหุ้นของบริษัท gaming เนี่ย การการควบคุมต่างๆพวกนี้ของของรัฐบาลจีนเนี่ย ผมคิดว่ากำลังส่งผลกระทบให้กับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนเนี่ยมันไม่ได้มีพลวัตที่ที่ดีเหมือนแต่ก่อนนะครับ พูดถึง Moody's อีกครั้งหนึ่งเขาพูดไปด้วยซ้ำไปว่าพอเลยปี สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด ดีไม่ดี จี ดี พี ของจีนจะโตเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าเท่านั้นเองด้วย นั้นแนวโน้มของจีนเนี่ยจะโตช้าลงไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็นการคาดการณ์ของของหลายๆหลายๆสำนักครับ